Go to Success สำเร็จได้แค่สร้างเครือข่ายเป็น
ในตอนที่เราเจาะลึกหนังสือพ่อรวยสอนลูก เราได้ค้นพบความจริงที่ว่า คนรวยไม่ได้ทำงานเพื่อเงิน แต่เขาสร้างทรัพย์สินให้ทำงานแทน แต่วันนี้เราจะมาเปิดแผนที่ลับที่พ่อรวยใช้มองโลกของการสร้างรายได้ค่ะ แผนที่ที่เรียกว่า เงินสี่ด้าน ซึ่งจะเปิดตาให้คุณเห็นว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงทำงานหนักแต่ไม่รวย และเส้นทางที่แท้จริงสู่อิสรภาพทางการเงิน มันอยู่ตรงไหน และที่สำคัญที่สุด เราจะได้คำตอบชัดๆกันค่ะว่า ธุรกิจเครือข่ายที่เราทำอยู่เนี่ย มันอยู่ตรงส่วนไหนของแผนที่นี้กันแน่ Part ที่ 1 รู้จักฝั่งซ้าย โลกของ E และ S ทำงานเพื่อเงิน พ่อรวยบอกว่า คนบนโลกนี้สร้างรายได้จาก 4 ช่องทางหลักๆ ค่ะ ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 ฝั่งใหญ่ ๆ เรามาดูฝั่งซ้ายกันก่อนนะคะ ซึ่งเป็นฝั่งที่คน 95%อยู่ แต่ครอบครองความมั่งคั่งแค่ 5%เท่านั้น ช่อง E Employee ลูกจ้าง นี่คือคนที่ทำงานแลกเงินเดือนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัท หรือข้าราชการ ข้อดีคือมีความมั่นคงในระยะสั้น แต่ข้อจำกัดคือรายได้และเวลาถูกกำหนดโดยนายจ้าง ถ้าหยุดทำงานก็หยุดรายได้ ช่อง S Self Employed หรือ Small Business เจ้าของธุรกิจส่วนตัว หรือผู้ประกอบอาชีพอิสระ นี่คือคนที่เก่งขึ้นมาอีกระดับค่ะ เขาเป็นนายตัวเอง เช่น คุณหมอเปิดคลินิก ทนายความ พ่อค้าแม่ค้า หรือฟรีแลนซ์เก่งๆ พวกเขามีรายได้มากขึ้น มีอิสระมากขึ้น แต่พวกเขาก็ยังคงทำงานเพื่อเงินอยู่ดีค่ะ เพราะรายได้ของเขาขึ้นอยู่กับเวลาและแรงของเขาโดยตรง ถ้าคุณหมอป่วย คลินิกก็ต้องปิด รายได้ก็หยุด เขาเป็นเจ้าของงาน ไม่ใช่เจ้าของระบบ นี่คือโลกของฝั่งซ้ายค่ะ โลกของการใช้แรงแลกเงิน ยิ่งทำมากก็ได้มาก แต่ถ้าหยุดทำก็ไม่มีรายได้ Part ที่ 2 รู้จักฝั่งขวา โลกของ B และ I ให้เงินหรือระบบทำงาน ทีนี้เรามาดูฝั่งขวาของแผนที่กันบ้างค่ะ นี่คือฝั่งที่คนแค่ 5%อยู่ แต่กลับครอบครองความมั่งคั่งถึง 95%ของโลก ช่อง B Business Owner เจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ที่มีระบบ คนกลุ่มนี้ไม่ใช่แค่เป็นนายตัวเองค่ะ แต่เขาเป็นเจ้าของระบบ ลองนึกภาพเจ้าสัว CP เจ้าของ 7-Eleven นะคะ เขาไม่จำเป็นต้องไปยืนขายของเองทุกสาขา แต่เขาสร้างระบบหรือแฟรนไชส์ที่ทำงานสร้างเงินให้เขาอยู่ โดยมีผู้คน พนักงาน เจ้าของแฟรนไชส์ช่วยขับเคลื่อนระบบนั้น หัวใจสำคัญคือระบบค่ะ เจ้าของธุรกิจตัวจริงสามารถหยุดทำงานได้เป็นเดือนๆเลย แต่รายได้ก็ยังคงไหลเข้ามา เพราะระบบมันทำงานด้วยตัวมันเอง ช่อง I Investor นักลงทุน นี่คือขั้นสูงสุดค่ะ คนกลุ่มนี้ใช้เงินทำงานแทน พวกเขาไม่ได้ใช้แรงงานหรือระบบ แต่ใช้เงินไปลงทุนในทรัพย์สินต่างๆ เช่น หุ้น อสังหาริมทรัพย์ กองทุน แล้วให้เงินนั้นงอกเงยสร้างเงินเพิ่มขึ้นมาเอง นี่คือโลกของฝั่งขวาค่ะ โลกของอิสรภาพอย่างแท้จริงที่ระบบหรือเงินทำงานแทนเรา Part ที่ 3 คำถามสำคัญคือ แล้วธุรกิจเครือข่ายที่เราทำอยู่ล่ะ อยู่ฝั่งไหนของแผนที่นี้กันแน่ หลายคนอาจจะคิดว่ามันอยู่ฝั่ง S หรือธุรกิจส่วนตัว เพราะเราก็ต้องลงแรงทำงานเองเหมือนกัน แต่โรเบิร์ต คิโยซากิ ผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูก ได้จัดให้ธุรกิจเครือข่ายอยู่ในฝั่ง B ค่ะ หรือ Business Owner เพราะอะไรเหรอคะ เพราะหัวใจที่แท้จริงของธุรกิจเครือข่าย ไม่ใช่แค่การขายของ ซึ่งเป็นงานฝั่ง S แต่เป็นการสร้างระบบค่ะ องค์กรหรือทีมงานที่คุณสร้างขึ้นนั้น มันคือระบบของคุณ คุณไม่ได้แค่ขายของเอง แต่คุณกำลังสร้างทีม และสอนให้ทีมงานของคุณสามารถสร้างยอดขายและขยายเครือข่ายต่อไปได้เหมือนคุณ เมื่อระบบเครือข่ายของคุณใหญ่พอและแข็งแรงพอ มันจะสามารถสร้างยอดขายและสร้างรายได้ให้กับคุณได้อย่างต่อเนื่อง แม้ในวันที่คุณอาจจะไม่ได้ลงมือทำเอง เหมือนเจ้าของ 7-Eleven ที่ไม่ต้องขายเองทุกสาขา นี่คือพลังทวีที่ทำให้ธุรกิจเครือข่ายเป็นยานพาหนะที่ทรงพลังที่สามารถพาคนธรรมดาอย่างพวกเราข้ามฝั่งจากฝั่งซ้ายที่ต้องทำงานเพื่อเงินตลอดชีวิต ไปสู่ฝั่งขวาที่มีอิสรภาพทางการเงินได้ โดยใช้เงินลงทุนเริ่มต้นน้อยที่สุด การเข้าใจเงินสี่ด้าน คือการได้รับแผนที่สู่อิสรภาพค่ะ มันทำให้เราเห็นว่าสิ่งที่เรากำลังสร้างอยู่ทุกวันนี้ มันไม่ใช่งาน แต่มันคือระบบ มันคือทรัพย์สินที่จะมอบอิสรภาพให้กับเราในวันข้างหน้า คุณมองเห็นตัวเองอยู่ที่ฝั่งไหนของเงินสี่ด้านในอีก 5 ปีข้างหน้าคะ คอมเมนต์มาแบ่งปันเป้าหมายกันนะคะ